可恶，又被你抓到了！哼，我可不会低头哟。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามายิงปลากันเหมือนเดิมนะเอาเกมไหนดีเอาเกมนี้แล้วกันเนี่ยคางคกทองคำเนี่ยผมไม่รู้คนอื่นเรียกยังไงนะครับแต่ผมเรียกอย่างเงี้ยอ่ะ ตามรูปผมเรียกตามรูปอะง่ายๆเลย ก็รอเข้าหน้าเกมมาสักครู่นะ มาละ นี่นะครับผมมีทุนอยู่500 บาทนะ ผมขอเพิ่มเบ็ดก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยผมขอเล่นที่เบ็ด10 บาทพอนะ จังหวะนี้เนี่ยใส่ไปดิ ใส่ไปดิเนี่ย ยังไม่มีตัวให้ยิงนะครับยังไม่มีตัวให้ยิง เนี่ยหัวไปหัวไปดูว่าจะแตกไหม เนี่ยเรียบร้อยครับแตกมา350 บาท โอ้โหสวยอยู่ครับสวยอยู่ ได้เลยครับอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ได้กำไรกันอยู่นะ เนี่ยดู เนี่ยใส่ไปดิ โอ้โหเนี่ยเป็นไงเป็นไง เนี่ยโอ้โหยิงไม่โดนตะกี้เสียดายครับเสียดายตะกี้ยิงไม่โดนไป 2-3 นัดนะ แต่ไม่เป็นไร เนี่ยหัวไปดิหัวไปดิเอาคืนก่อนเอาคืนก่อนเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง มันเป็นยังไง ดูดิเนี่ยสาดไปเลยครับ แตกไม่แตกไม่รู้ใส่อย่างเดียวจังหวะนี้ ไหนไหนดี เนี่ย เนี่ยหัวไปดิครับเนี่ยเป็นไง เราก็ได้กำไรกันอยู่นะตอนนี้มันมีอะไรมากเนี่ยก็ดูดิอยากจะมาบอกว่าแตกง่ายซะเหลือเกินนี่ก็ดูเอานะครับเนี่ยเป็นยังไง มันเป็นยังไง เนี่ยใส่ไปดิ ใส่กันยาวๆเลยกันนะวันนี้ ยิงกันเรื่อยๆเลยไม่รอช้าแล้ว แต่ตัวยิงไม่มีให้ผมตอนนี้ <laughs> โอ้โห ไหนดิ เนี่ยเป็นไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงก็ดูเอานะครับ ก็ยังไม่เสียทุนนะไม่มีอะไรมาก เนี่ยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
这次你又赢了。
เนี่ยโอ้โหตัวนี้แตกมาอีก350อีกแล้ว โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยก็ดูดิ โอ้โหวันนี้มีบุญหน่อยนะครับ
你也太狠了吧！
ก็ดูดิวันนี้ดวงดีหน่อย เนี่ยโอ้โหติดหางยังติดหางเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะ เนี่ยก็บวกอีกแล้วเนี่ยดูดิ เนี่ยใส่ไป ใส่ไปใส่ไป เนี่ยดูดิดูแล้วกัน ยังไม่พอ ยังไม่ถึงเลข4หลัก ยังไม่พอนะ โอ้โหยัง ขาดแค่ไม่กี่บาทนะครับจังหวะนี้ ตั้งเป้าไปแล้วเนี่ยเอาดิ เนี่ย โอ้โหเนี่ยใส่ไปยังไม่ถึงให้ผมนะ ไหนดิไหนดิตัวไหนดิ บังไปหมดเลยตอนนี้ หวดให้ยับดิเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเนี่ยเอ้าไม่แตกอีกโอ้โหกว่าจะแตก เนี่ยดูดิ เนี่ยโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เนี่ยมาดูดิ ยิงกันยาวๆครับวันนี้ผมบอกเลยไม่ถึงผมไม่เลิกยิงแล้วดิ เนี่ยหัวเข้าไป หัวเข้าไป ใส่เข้าไปเลยครับไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็มายิงกันอย่างเดียวนะเนี่ย ผมบอก เนี่ยยิ่งกว่าแลมโบ้อีกครับยิงอย่างเงี้ย โอ้โหเป็นยังไง ก็บวกอยู่นะครับจังหวะนี้ เนี่ย ใส่ไปเลยครับเนี่ย นี่โอ้โหก็ดูดิ แตกทุกดอกอ่ะผมบอกไว้เลย โอ้โหยัง หมดหน้าน้ำนี้นะครับ มาเปลี่ยนหน้าน้ำใหม่ นี่แหละจังหวะนี้แหละ ขอหวดเลยแล้วกัน หวดไปเลยแล้วกัน เนี่ย จะได้จะเสียอยู่ที่ตรงนี้แล้วครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ยดูดิ ได้ครับอย่างนี้ เนี่ย เป็นไง เนี่ยผมขอถอนเลยแล้วกัน ผมได้กำไรแบบสวยๆแล้วนะ ผมพอใจละ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ